เราผิดกฎหมายพรบคุ้มครองโรคคุ้มครองโรคติดต่อนั่นน่ะ อืม อันถ้าแกไม่เป็นไม่เป็นไรถ้าเกิดแกเกิดมีเรื่องขึ้นมาแล้วเป็นเรื่องแล้วบริษัทฟ้องตายนั่นนะเรื่องไปจ้ะ อืมนึกว่าคุ้มนะเหรอ อืม แต่มันตรวจแล้วมันไม่มีเชื้อมันก็นึกว่ามันปลอดภัยมันก็ไปของมัน
โอเคเล่นเจ้า ดาร์กก็อดซิลล่า บินได้ด้วย ไม่รู้ว่าบินได้จริงหรือเปล่า ดาร์กซิลล่า
อันก็กลัวเลยมันก็ห่วงแม่มัน ซึ่งเราอายุมากๆเราเป็นมาไล่เรื่องนั่น ปลาแลมันถ้าเป็นไม่ใจแจงก็เตรียมตัวเลยจ้ะถึงก็ไม่ต้องทำอะไรพอถ้าเป็นระดับนี้ตายถึงก็เป้าเลยไม่ทันใครได้เห็น อืม อันก็แกอีเดียงอยู่วันหนึ่งไม่รู้กี่หนอยู่
ปู ปูปีศาจ ซันกิ้งไอเทม
แกเป็นไตระยะสุดท้ายแล้ว อืม
ฮ่าฮ่า เจ้าฮ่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 าคือดาร์กก็อดซิลล่าโอ้โหบินได้ด้วยเออเว้ยว้ายว้ายลูกเราก็บินได้ยาว เจ้า ฟรีวิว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 
เครียดตั้งไหน เครียดทำไมเขาก็ยังไม่เครียดก็ยังไม่กลัวเราไปกลัวอะไรเขา
เป็นไง ก็อดซิลล่า โอเคไปทักทายแอร์เจ้าหน่อยดิ
ไม่ไปดูแลตัวเองก็ไม่ไปไม่ไป
ด้วยเครื่องบิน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 นี่แหละ
ไม่ไปได้ก็ไม่ไปการคุณ เดี๋ยวปล้ำกันเอาเอง
มีไหมแอร์เจ้า สายแอร์เจ้าอยู่ไหน
ไม่งานตกไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะไม่ทัน
อ้าว อ้าว
อันดับสมมติถ้าแกเป็นอะไรก็เผาเลยก็ไม่ไว้ค่ะถ้ามันเป็นโควิดก็ไม่ตั้งให้ไว้ค่ะ
เดี๋ยวสายแอร์เจ้านะมันไปอยู่ตรงไหน
อย่าไปกันแกชวนนะใครไป
แล้วคือที่นี่คือแล้วที่นี่มันคืออะไร
อืมก็ไม่ไป ไม่รู้ตัวแผลโควิดก็ถึงตกใจ
ฟิ วบินไป
ไม่แน่นะที่ปนีไม่อ่านตู้มาที่นั้นนะนี่
อ่ะสุดแมปเฮ้ยนกอะไรเนี่ยเดี๋ยวนกอะไร
อืม อันนี้ก็ไม่อ่านนะ
มาเดมเมอร์เร็ก อะไร อะไรแอร์เจ้ามาแอร์เจ้ามาแอร์เจ้า
เล่นไปตั้งก็ไม่รู้เรื่องถึงบอกแล้วถึงไปเยี่ยงถึงไม่ไปเล่
โอ้ยแอร์เจ้ากัดแอร์เจ้ากัดแอร์เจ้ากัด
อืม
อุ้ย แอร์เจ้ากัดเราเอ้ยนี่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 แอร์เจ้านี่แอร์เจ้านี่แอร์เจ้านี่จูจูจู
มันก็ไม่ไป เออ
นี่แอร์เจ้า แอร์เจ้าหนีเราแอร์เจ้าหนีเราเหรอไอ แอร์เจ้าเป็นไงแอร์เจ้า ไปเล่นตัวฆ่าสัตว์ดีกว่า <laughs> แล้วคือตัวอะไรล่ะลุม
อะไรเนี่ยลูก
วานยูนิคอร์นไง เป็นตัวฆ่าสัตว์ ยูนิคอร์นเวล โอเค จี๊ดจี๊ด ยูนิคอร์นเวลมาโอ้โหมาถึงก็แทงเลย อ้าวผู้ยิงได้ เอาเฮ้ย อ้าว จะพาเธอไปสำรวจอวกาศแต่ไม่ใช่ว่าเธอจะลงมา ว่าแล้วเชียว เดี๋ยวอย่าแทงได้ไหมฮะ <laughs> ไม่โดนคนเหรอ เอาชิง เอาหูด ว่าไงจ้าสาวๆ เอาไม่โดน มันปลาวาฬอะไรฆ่าคน
ตกลงว่าไงป้าแรมเป็นหรือเปล่า
โอ้ยไอ้นี่กินไม่ได้โอ้ยไอ้นี่กินไม่ได้
เป็น
ไอ้นี่ไม่เผ็ด
ไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะคะคุณหญิง
โอเค เอาไม่โดนเหรอ
เออ เออปล่อยให้เขาปั๊มกันไปให้บายบอกก็ไม่กลัวก็ไม่ความกับผัวก็ไปนะคะไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะคะ
งั้น จะแรงก่อน เดี๋ยว ใจเย็นก่อนใช่ ไหม
เพราะเขาว่าหลายคนเราอะคนเดียว
เป็นไงตายไป ปลาสิงโต
แล้วไอ้เหลือไอ้โปรดคนเดียวเหรอไอ้พวกนู้นติดหมดเหรอ
เอ้ย ไอ้หลามนี่กัดทำไม
ไม่เห็นมาโผล่มานะ
ไอ้ฉลามปีศาจแบบเนี้ย
โผล่มันรู้แล้วมา
มันต้องโดนงี้
แล้วพ่อมันรู้เลยไงที่พ่อมันไปทำงานนะ
ไง เอ้าแมงกะพรุน
แล้วก็ไม่ไปทำเหรอไปได้เหรอในเมื่อแกกลุ่มเสี่ยง
โดนไปซะ
เขาต้องอยู่คนถ้าปล่อยมันสวบไปทั้งบ้านก่อนนะ
แกไม่ต้อง
เราไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเริ่มติดกันเขาก็เหนื่อยไม่ได้
เจ้าปล่อยข้าไปเถอะปล่อยข้าไปอยู่กับเพื่อนเถอะ
สองเข็มแล้วนะมี
โอ้ย ปล่อยก็ได้
อย่านึกว่าสองเข็มสามเข็มสี่เข็มไม่เป็นก็ยังจะไม่รอดกันก็มี
ถือว่าสงเคราะห์สงสารแล้ว เซลเอาเว
อย่าไปปล้ำกับเขานะถึงเอาเขาไปไว้โรงพยาบาลหรือว่าถึงอะไรนะ
เอาแทงไม่รู้นะ นี่แทง
ก็ทำใจมันเรื่องของเขาอย่าไปยุ่ง
เต่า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 มา
ไม่ต้องไปยุ่ง
แทงไม่ได้
พอถึงเวลาเราไม่มีใครเอาเรานะไม่ต้อง
ไม่ใช่ กินแทงเต่าโอ้โห
เอาเขาปล่อยไปเถอะไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเราตัวเอง อันนี้ถูกแล้ว
โอเค
เออตัวคือ ก็ดูแลตัวเองด้วยไม่เหรอคะ ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยว
เป็นไงแทง
เออใช่กัน เออ
หัวแมงกะพรุนหัวแมงกะพรุน เป็นไง
อืม อืม
แป๊บนึงก่อนนะ เอาไม่ใช่ดิ เอาตาย แป๊บนึง เอาเฮ้ย มันไม่โดนฮะมันแทงไม่โดน บั๊กเหรอ บั๊กสวรรณาหรือเปล่า เอา
เออตู้ไปแล้วก็เลี้ยงติดจัด
น่าจะเอาเข็มฉีดยามาฮะ
เรื่อยโปรดคนเดียว
ได้ ดับเบิลเคล
เขาให้กักตัวอยู่บ้านก่อน มันตั้งแล้วไม่กว้างกันแล้วบอก เราว่าปีติดเรารู้เลยหมอตั้งเลยเราก็รู้ปีติดอย่างไรก็บอกจ้างเขา ก็เก่งกันก็ปล่อย
เป็นไงแมงมุน
อันไหนถึงบุญเออไม่รู้ว่าไอ้ปูจะอยู่ใครบอกเรื่องของเขาไม่ต้องไปยุ่ง เออบอกแล้วก็แล้วไม่ฟังก็ไม่รู้จะบอกอะไรเพื่อตัวเก่งใครเป็นตัวยุ่งใครอยู่ใกล้กันนะ
เอาเป็นหนอนเลยเหรอ เอาแมงมุนก่อนลงมาตายเลยเหรอ
เออจะมานั่งแต่เที่ยวมานั่งน้อยอกน้อยใจไม่ได้นะ
สมน้ำหน้าเป็นตัวฆ่าสัตว์เป็น ไงลงไอ้ฉลาม
มันจะ มาถึงแกว่าไม่ปือหรอกก็แล้วมันฉีดยา2 เข็มตัวต่อให้ 10 เข็ม
ธรรมดาแป๊บหนึ่งไอ้ระเบิดลูกนี้มันก็ต้อง อู้ตายเลย
ถึงร่างกายจะไม่แข็งแรงกันก็แล้วมันเลยหน้าอกหน้าห่วง
ทำไมเราไม่ตาย อ้าว ต้องการฉลามที่ใหญ่กว่านี้ทำไมล่ะ
แล้วก็อีตั้มเปลือ เบอร์จอบกันเบอร์ มัน ถึงมันติดกับปนันถึงไอ้โม่นี้ต้องให้มันอาการนักมันจะรู้สึกกัน
แป๊บนึง เต่า
ถึงมันนึกว่าเป็นแล้วขี้ระบบในร่างกายนั่นหมดเลยแหละจะบอกให้
เป็นไง เต่าไม่ตายแต่ แมงกะพรุนจ๋า
ต่อไปมันจะอยู่แบบมันจะมีปัญหาเรื่องปอดเรื่องอะไรกันทั้งนั้นเนี่ยต่อไป
เอา
เดี๋ยวมันน่าเรื่องกระจังมันน่านาเป็น
คลิปที่แล้วเราก็ยังไม่ได้
ถึงหนานี่ไงจูแรงเนี่ยก็ตัวก็เหมือนนั้นทำไมดูแลตัวเองไม่ระวังตัวเองก็อย่าเที่ยวน้อยใจว่าใครไม่ไปรู้นะถ้าเป็น
เอา คลิปที่แล้วเราก็ยังไม่ได้
ไม่มีใครไปอยู่เลยคิดว่าตัวใครตัวมันกัน
ที่จะแบบ มาเจอกันเลยนะ
<laughs> ไปได้ถ้าไม่ไปค่ะเพราะเตือนแล้ว
โอ้ยเรือดำน้ำ
บอกแล้วค่ะพูดแล้วเตือนแล้วไม่ฟังก็แล้วแต่นะ ถ้าว่าพูดแล้วฟังนั้นโอเคแต่ถ้าพูดแล้วไม่ฟังไม่เอาค่ะ
แทง sailfish อ้าว sailfish ตาย อุ้ย
เออนะรู้แหละนะรู้บอกให้นารู้แต่ถ้านาไม่รู้ก็เรื่องของนา ไอ้นั่นเลย ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่กับใครเขาก็ไม่รู้เขา ต้องมาอยู่กับเขา ก็ฟังเองเลยลูกเขาล้านเขา
เอาแทงแทง แทง ต้องการเรือที่ใหญ่กว่านี้งั้นเหรอ
ขี้เกียจจะพูดมากเมื่อกี้หมอยังอยู่แต่ว่าเนี่ยเราอยู่กับหมอขี้เกียจพูดมากก็เลยแค่นั้น เออที่บ้านนะมาคุยกันที่บ้าน มาฆ่าเชื้อฆ่าอะไรที่บ้านมั้ง
เอื้อ
บอกรู้เรื่องขี้เกียจจะพูดมากไงแต่ว่าเนี่ยยังอยู่
ตาย บลิงเวล
แก่ๆเท้าๆอะไรถ้าไม่รู้เรื่องก็บอกเลยตัวใครตัวมันนะคะ